อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ เด็กๆสบายดีไหมคะ วันนี้คุณครูมีหะดีษมาฝากเด็กๆให้เด็กๆได้ท่องจำหะดีษนะคะ นั่นก็คือหะดีษความสำคัญของพ่อแม่ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆอ่านไปตามคุณครูเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ริดอลลอฮี
ริฎัลลอฮิ
ฟีริดอลวาลิไดนี
ฟีริฎัลวาลิดัยนี
วะซุคตุลลอฮี
วะซุคตุลลอฮิ
ฟีซุคติลวาลิไดนี
ฟีซุคติลวาลิดัยนี
พ่อแม่พอใจ
พ่อแม่พอใจ
อัลลอฮ์โปรดปราน
อัลลอฮ์โปรดปราน
พ่อแม่ไม่พอใจ
พ่อแม่ไม่พอใจ
อัลลอฮ์ไม่โปรดปราน
อัลลอฮ์ไม่โปรดปราน
อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ริดอลลอฮี
ริฎัลลอฮิ
ฟีริดอลวาลิไดนี
ฟีริฎัลวาลิดัยนี
วะซุคตุลลอฮี
วะซุคตุลลอฮิ
ฟีซุคติลวาลิไดนี
ฟีซุคติลวาลิดัยนี
พ่อแม่พอใจ
พ่อแม่พอใจ
อัลลอฮ์โปรดปราน
อัลลอฮ์โปรดปราน
พ่อแม่ไม่พอใจ
พ่อแม่ไม่พอใจ
อัลลอฮ์ไม่โปรดปราน
อัลลอฮ์ไม่โปรดปราน
คุณครูฝากเด็กๆให้ท่องจำหะดีษด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์